วันนี้เรามาแปลงร่างวิตามินซีสู่วิตามินแซ่บกันค่ะ เริ่มทำน้ำยำกันค่ะ ใส่น้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ น้ำเชื่อมสำเร็จรูป 3 ช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้ฟางใช้น้ำเชื่อมสำเร็จรูปเพราะว่าช่วยประหยัดเวลาค่ะ รสชาติค่อนข้างคงที่ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดเลยนะคะ กะปิครึ่งช้อนโต๊ะ คนผสมให้กะปิละลายดีค่ะ ฟางใส่พริกป่น 1 ช้อนชาครึ่งนะคะ อันนี้ปรับตามความชอบได้เลยนะ พักไว้ก่อนให้ส่วนผสมละลายดี เรามาหั่นผลไม้กันก่อนค่ะ หั่นผลไม้เสร็จแล้ว เรามาทำน้ำยำกันต่อเลยค่ะ ใส่หอมแดงซอยประมาณ 4-5 หัวนะคะ ตามด้วยพริกขี้หนูซอยประมาณ 7-8 เม็ดค่ะ เสร็จแล้วเรามายำกันเลยค่ะ วันนี้หากุ้งแห้งไม่ได้ค่ะ เลยใส่กุ้งสดตัวโตๆ4ตัวไปเลยค่ะ แล้วเราก็คลุกความแซ่บให้ทั่วถึงทุกชิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วใส่จานจัดเสิร์ฟกันค่ะ กลิ่นหอมยั่วๆมากเลยค่ะ ใส่ถั่วอัลมอนด์เพิ่มความกรุบกรอบค่ะ ได้เวลาชิมแล้วค่ะเพื่อนๆ ลองไปทำกันดูนะคะ